สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผม ว้าวนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Grounded นะฮะ ได้ข่าวว่ามันเพิ่งอัปเดตใหม่ แมปทะเลทราย แล้วก็จะมาเล่นตามเทรนกันหน่อย ไป ก็นี่ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
Whoa.
WASD ใน การเคลื่อนที่
Looks like you really stepped in it this time.
เหรอ
Just where in the world are you?
โอเค
Hello?
Hello
All right, Pete. Remember your scout training.
อู้
Step one, get your bearings.
ผมเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากเลยนะครับ ก็จะมาลองเล่นเกมนี้ดู เพราะว่ามีแมงมุมด้วย เปสบาเพื่อจำรันก้อนหินโจมตีเหรออ๋อโอเค
Mom and Dad are not going to be happy about this.
อู้
Well, Pete, you always wanted to go on an adventure.
เห็นเขาบอกว่ามันต้องเอาของไปวิจัยมันจะไม่กัดใช่ไหมครับ
Well, logic dictates that there are probably more of these stations around. Maybe if I keep searching, I'll find some clues. Or someone.
Someone อ๋อพอเราวิจัยมันก็จะขึ้นของนะครับ ว่าให้เรา เอ้ย ว่าเราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง วิจัยหมดเลยแล้วกันแตก ราว อ่านไม่ออก <laughs> เอามาวิจัย มันไม่มีแต้มวิจัย ต้องฟาร์มของไปเรื่อยๆก่อน สำรวจก่อนนะครับ เอาเลยปะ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 ไม่โดน ตีไม่โดนหรอกน่ะยก โอ้ อะไรอ่ะ มันเหมือนแมลงวันเลย ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร มันน่าจะเป็นแมลงวัน อะไรเมื่อกี้มดหายไปไหนล่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ ผึ้ง ผึ้งมา ไม่ใช่ ไม่ได้ ใช่ มันเพิ่งมาแหละ แต่ว่ามันน่าจะมานานแล้ว แต่น้อย ฉัน โตโตโต โตโตโจ ผมทำมาได้นะครับ ทุกคน ทุกคน ทุกคนครับ <laughs> ผมข้ามแดง ผมข้ามแดงได้แล้วครับ ว่ามัน ได้อะไรป่ะ ตูด เดี๋ยว <laughs> กูฆ่ามดแดงตัวเดียวไม่ใช่เลย ไอ้ ขอไปในคำหยาบ ทำไมมันได้ตูดสองอันน่ะ นี่ผม ทาร์เก็ต
Curiosity killed the tiny Pete.
อู้
Huh. Well, looks like this thing hooks up with those lasers. I don't think that worked properly.
เริ่มยังมา ไม่ถึงเลย
Seems like the machine needs all three lasers to function.
อีกสักตัวเปล่า ก็มาดี
Maybe there's a way to fix them?
ก็มาดีครับ น้ำอ่ะ น้ำนี่มันกินได้เปล่าวะ เนี่ย น้ำตกกระปุก โอ้ มันกินไม่ได้เหรอ เฮ้ย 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 แปลกๆไง อ๋อ หายแล้ว หายแล้ว เหรอวะ อาหาร เดี๋ยวเราต้อง โอ้ นี่ไง กินเข้าไป
Worse than my mom's Brussels sprouts.
อิ่มจริงเลย อุ้ย อ๋อ อะไรอ่ะ มันคืออะไร มันคือน้ำยางเหรอ ทำไมมันกระพริบปิ๊บปิ๊บวะ ลองไปดูก่อน มันถ้าโดดตกมันจะเจ็บปะ โอเค เจ็บ โอเคครับ เจ็บครับ สวัสดีนาย ลูกปังแม่ง อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรเหรอเฮ้ยเหี้ย ต้องโผล่อ่ะ เออ เดี๋ยว อะไรอ่ะ ไม่พุ่งใส่เราทำไมอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ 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 มาเรื่อยๆเลย ตัวอะไรอ่ะ หมัดเหรอเจ็บเหรอ ตัวอะไรอ่ะ กด R เพื่อกว้างเหรอ แม่นเปล่าวะ <laughs> อย่าหาทำ <laughs> มา อุ้ย เอ้า เราทำไมเราไม่โดนไฟช็อตวะ อ๋อ มันกัดเหรอ มันกัดสายเหรอวะ มันเลย เฮ้ย เหี้ย เออ เอาแทงไม่โดน เดี๋ยว มันมีคบเพลิงเปล่าวะ เดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง <laughs> เราขอไปวิจัยก่อน ถ้าตามหลักแบบโลกความเป็นจริงอะ ไอ้ยางไม้มันก่อไฟได้
ว้าว
เราต้องลองวิจัยดู ลองทำดู สวัสดีนาย สวัสดีนาย สวัสดีครับ อะไรอะ แคนดี้ ลูกอมเหรอ กินได้เปล่า
Choke down, Pete.
ว้าว เดี๋ยวเพิ่มมันนิดนึง
Worse stats, Brussels sprouts.
ไหนวะ เนี่ย น้ำยางต้นไม้ อ๋อ ได้ แล้วก็อันนี้คือใบอะไร ใบโคเวอร์ โอเค แล้วค่อยไปดูอีกทีมันขาดอะไรได้ เอาอะไรต่อดีละอันนึง อันนี้ละกัน ครับลูกธนูได้ แวบแวบ เนี่ยคบเพลิงครับเชือก 1 2ครับเลยละกัน อยู่ช่องที่5ปึ๊บ มีแบบผ้าพันแผลเปล่า โอ้ นี่ไง ครับ ครับสักหนึ่ง แล้วก็ใช้ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ครับเตียงนอนยังไงวะ เตียงนอน เนี่ย ของครบด้วยฮะ ตรงไหนดี ตรงไหนดี โอ้นาย ตรงนี้แล้วกัน หมุนที่อะไรครับเนี่ยตรงนี้ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ นี่ต้องใช้ต้นถั่วงอก แล้วก็หญ้าแห้ง แล้วก็หิน ตรงนี้แล้วกัน อึ๊บ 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 เราต้องเฝ้าไหม ว่ามันจะขโมยมาไหมแล้วอาหารมันจะไหม้ไหมเนี่ย นั่นจะดูยังไงว่ามันสุกไม่สุก อ๋อ นี่ไง โอเค ดูสิ กิน อ้าว นี่ไง
Chewy, but not bad.
อุ้ย อร่อยอ่ะ โอเค 5 กับ 3 มา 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 ซุบ ซุบ เอา เดี๋ยว ไม่เสียงมันหลอนหูจังเลย สวัสดีครับ โอ้ อุ๊บ กูแทงยับมา กูจ้วงยับมากูบอกเลย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวแล้วมันแจ้งเตือนอะไรเนี่ย แจ้งเตือนอะไรหรือ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยขนลุก <laughs> แจ้งเตือนอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้ ใช่ป่าวะ อ๋อ ไอ้เครื่องอันนั้นไง ไอ้เครื่องอันนั้นอะ ไอ้เครื่องที่เราไปกดไว้นะ โอ้ นี่ไง มันหายกระพริบแล้ว แล้วก็ activate เหรอ อ้าว คาซีน โอ้ แล้วท่าเหยียบโคตรเท่ อะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ย ตกใจ ตูม ได้ไหม
It's getting quite late.
ได้ไหม
I should construct some shelter and get some sleep.
แล้วทำไม แล้วยังไง
My bad?
My bad มันมีระเบิดไปทางนู้นอ่ะ ลองเดินไปดูไหม หรือยังไง ไปแหละเนาะ โอ้โห กล่อง อะไรอ่ะ
Tremor detected. Something's afoot.
น้ำผลไม้เหรอ น้ำผ อุ้ย Juice drop อู้ อู้ อ๋อ มัน drop มาจากปลายหลอดนั่นเลยโอเคเนื้อ Oh my god สวัสดีเพื่อน เราว่าเราไม่ควรอยู่ร่วมโลกกัน เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไปดีกว่าโว้ย เฮ้ย ติดเหี้ยอะไรวะ มันแบบ โอ้ <laughs> ขนลุก ไปดูสิปั๊บ โอ้ โอ้ ไฟชมพู ให้มันเป็นสีชมพู ปึ๊บ อย่างไม้ โอ้ย จริงไหม เดินไต่ไปด้วย วิ่งไปเลย ว้าว โอ้ย มดตาแดง ตาแดงแดง อย่ามาญาติน้องเลย อ่ะน้องเจ็บหัวเข่า เฮ้อ เฮ้อ ว้าว อะไรอ่ะ ทำไมไฟมันลุกโชนอะไรขนาดนั้น โอ้ มันไหม้หมดเลย จะเหยียบแล้วมันเป็นไรปะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เอ้ย อะไรอ่ะ 61 เซนติเมตร <laughs> เซนติเมตรเองเหรอ โอ้ อันนี้ไปไหนอ่ะ กด E อ้าว มันล็อก ทางนี้อ่ะ ล็อก
Those look like idealized geometric shapes in that pink thing. They can't be real.
ไม่รู้อ่านไม่ออก มันเปิดประตูยังไงอ่ะ มัน นี่ปะ นี่ไง เปิดได้มั้ง อ้าว ยัง อ๋อตอนนี้ นั่นมัน อ้าว อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเสียงเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเค โอ้โหโอ้โอ้ กูกว้างไปก่อนเลย อะไรครับ อะไรครับ หอกไอ ผมของผมอยู่ไหนครับ อืมอืม อะไรครับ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  อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ เอ้ยเหี้ยเก็บไม่ได้ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ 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 อ่า อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ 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 เฮ้ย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 อะไรอะไรนายอะไร อะไรของนายอะอะไรของนาย นาย นายทำอะไร นายทำอะไรอะ อะไรล่ะนายอะไรล่ะนายโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย นายไปไหนแล้ว เฮ้ยก้อนหินได้ปะวะก้อนหินก็ขว้างได้ อะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะนาย อุ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ตกใจ อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ มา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  กูหวดกูหวดกูหวด <laughs> ไอ้กระจอกไอ้กระจอกไอ้กระจอก ทางนี้เปิดแล้วดิ อ้าวมันไม่เปิด โอ้โหอะไรอะรอแฟน โอ๊กแลบ อะไรอ่ะ25 เซน อันนี้ไปได้เปล่า อุ้ย อะไรอ่ะ เราไปได้เหมือนกัน อันนี้ไปไม่ได้ โอ้ มันเป็นฐาน โอ้ มันเป็นฐาน อุ้ย อะไรอ่ะ มันยนต์เหรอ
Where are you hurt?
อี กดอีค้าง ลุกขึ้นมา
Thanks for the helping hand.
วู้ฮิว
I am Burgle,
เบอร์เกิล
for this project. I am also a robot.
อะไรอ่ะ
I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
อ้าว กด E ไม่ได้ อ้าว <laughs> กูคอไปหนึ่งที อะไรอ่ะ อ๋อ ต้องมาเกมนี้ก็เลยเปล่า อุ้ยหือมันมีพลังอ่ะ
Unfortunately, this is all speculation, because a power surge has knocked out all the systems in this lab.
โอเค
I don't suppose you would know anything about that. No, why would you? Okay, moving on.
โอเค
The batteries here are completely drained, so charge them up.
<sighs>
In the meantime, I'll stay here and work on
ผมอ่านไม่ ออกครับ
I'm also happy to answer whatever questions you might have.
<laughs> อ่า
Hello there. Acting Science Manager Burgle at your service.
Hello there, acting science manager at your service. What should I be doing now? ไม่รู้อ่านไม่ออก ข้ามไป อ่ะ
There is no problem.
ถามพี่
Look like you
เอาขอโทษครับ
have questions. Is there anything else I can help you with?
อ่า ใส่ เข้าไป
In Britain, they call fries chips.
อ้าว
Crazy, huh?
เออ
Is there anything else I can help you with? Three bold quests.
อ๋ออันนี้เป็น quest
Howdy, it's good to see you again.
อันนี้อ่ะ
If you have any extra, bring me more of my
อ๋ออุ้ยผลแต้มเส้นของอันนี้คืออะไรอะ glass floor ออกเป็นพื้น อ๋อ เอาเลยดิ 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 อ่า ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่EP หน้ามาดูกันว่าเราจะไปสำรวจที่ไหนกันต่อครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมมาทำ คลิปอย่างนี้ ขอบคุณครับ